ปุพกิจนะเรากำลังจะพูดถึงขั้นตอนการเจริญสมาธิเพื่อให้เข้าถึงฌานนะครับก็จะมีสามขั้นตอนหลัก นะครับในสามขั้นตอนหลักตรงนี้เนี่ยเราพูดขั้นตอนที่หนึ่งไปคือปุพกิจเบื้องต้นในการเจริญ สมถกรรมฐานเราพูดถึงการแสวงหาอมตะธรรม นะมีมีกี่อย่างครับการแสวงหาอมตะธรรม ที่เรียนไปเมื่อวัน เสาร์ มีสองมีสองทางก็คือทางตรงกับทางทางอ้อมนะครับทางตรงก็คือหมายความว่าไปเจริญสติปัฏฐานไปถึงสมาธินะครับหลังจากนั้นเราก็เป็นไงครับ เจริญวิปัสสนาต่อโดยใช้สมาธิที่เป็นลักขณูปนิชฌาน ที่เรียกว่าอะไรครับ คณิกะ คณิกะสมาธิอ่ะตรงนี้ไม่มีนะอ่ะผมยกขึ้นมาให้เฉยๆเพราะว่ามันเป็นหน้าเก่าเพียงแต่ว่าถ้าไม่ไม่ยกมาเดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อใหม่แล้วจะงงว่า ตกลงไปถึงไหนนะเราดูข้างบนก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้มีอยู่แล้วใน ในในหน้าไหนไม่รู้นะผมยกขึ้นมา ก็คือจะสรุปว่าวันนี้เราจะขึ้นขั้นตอนที่สองนะ ที่จบไปครั้งที่แล้วคือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องการแสวงหาอมตะธรรมมีทางตรงกับทางอ้อมทางอ้อมเป็นยังไงครับ เมื่อถึงสมาธิแล้วเป็นไงเอ่ย พอเราเจริญ ศรัทธาศีลสังวรอินทรียสังวรโภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคถึงสติสัมปชัญญะต่อด้วย สมาธิสมาธิตรงนั้นเป็นการเพ่งแบบไหน ถ้าเป็นทางอ้อม อารัมมณูปนิชฌานนั่นคือเพ่งอารมณ์อย่างเดียวมีลมหายใจเข้าออกเป็นต้นการเพ่งแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ หนึ่งเกิดภาวนาแบบไหนเวลาเราเพ่งอารัมมณูปนิชฌานหนึ่งเราได้ บริกรรมภาวนาสองได้อุปจาระภาวนาและ อัปปนาภาวนานี่คืออารัมมณูปนิชฌานแต่ถ้าเกิดเป็นลักขณูปนิชฌานได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย ได้คณิกะนะฮะได้คณิกะคณิกะสมาธิเพราะเนื่องจากว่าไม่มีการจดจ่ออยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งในการซ้ำ ไม่มีบริกรรม คือไม่ได้บริกรรมในลักษณะซ้ำๆก็คืออารมณ์ตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นคณิกะสมาธิละก็คือเนื่องจากว่า สมาธินั้นเคลื่อนเคลื่อนตาม สติ พอสติระลึกอะไรเนี่ยสมาธิจะคล้อยตามสติเรื่อยๆนะครับดังนั้นตรงนี้จะเป็นสัมมาสมาธิที่เกิดต่อจากสัมมาสตินะครับดังนั้นก็คือทางตรงกับทางอ้อมแต่ทางอ้อมหมายความว่าพอได้ฌานแล้วออกจากฌานมาทำยังไงต่อ ออกจากฌานแล้ว อ่าก็คือมาเจริญสติปัฏฐานต่อ แล้วเปลี่ยนลักษณะของสมาธิเป็นอะไรเอ่ย จากอารัมมณูปนิชฌานเป็นลักขณูปนิชฌานต้องเปลี่ยนให้เป็น บางคนที่ เป็นฌานลาภีบุคคลเนี่ยก็คือถ้าเผื่อว่าไม่ได้ไม่ได้ฝึกในเรื่องของตัวสัมมาทิฏฐิหรือสติปัฏฐานมาเขาจะไม่มีทัศนคติในการที่จะออกมาหา อารมณ์อื่นนอกจากอารมณ์กรรมฐานของตัวเองนึกออกไหมครับพอเผลอออกไปแล้วเป็นไงเอ่ย กลับเข้ามาที่ อารมณ์กรรมฐานตัวเองนั่นคือเป็นความชำนาญของฌานลาภี นะครับในการเพ่งอารมณูปนิชฌานแต่ถ้าเผื่อว่ามีทัศนคติที่ถูกต้องต่อ สังสารวัฏ ต่อทุกข์ต่อขันธ์ห้าต่อสิ่งที่มาปรากฏทางตา พอกิเลสเกิดขึ้นแล้วเป็นไงเอ่ย ไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะแล้วถือโดยความเป็น เป็นอะไรเอ่ยเป็นสิ่งที่มีปรากฏอยู่เขาปรากฏอยู่อาการไหนก็ดูอาการนั้นเพราะว่าเป็นการลดการปรุงแต่งจากนิมิตอนุพยัญชนะ หมายความว่าบุคคลเนี่ยไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะบางทีก็เข้าถึง สภาวธรรมนามรูปก็ได้ถ้าไม่ถึงนามรูปเราติดอะไร ติดอะไรครับ ถ้าไม่ถึงนามรูป จะต้องติดบัญญัติและเป็นบัญญัติแบบไหน บัญญัติแบบไหนครับ บัญญัติแรกๆในตถนุวัติกะมโนทวารวิถีตรงนี้สำคัญนะครับรอยต่อระหว่างปัญจทวารวิถีกับมโนทวารวิถีที่ต่อกันต่อกันโดยวิถีต่อวิถีเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงให้เห็นว่าการ จากการเกิดดับที่เร็วมาก จากอวิชชาจากตัณหาจากอุปทานในการยึดสิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้เป็นไงเอ่ย เลยเข้าไปสู่บัญญัตินะพอเลยไปสู่บัญญัตินั่นคือเกิด สัทธบัญญัติอัตถบัญญัติเป็นต้นหลังจากนั้นก็เลยไปสู่มโนทวารวิถี ดังนั้นเวลาที่เราจะปฏิบัติเพื่อย้อนการกำหนดนะการกำหนดสภาพธรรมที่ผมบอกไว้นิดนึงก็ได้ว่าแชร์กันนะผมก็พยายามดูว่าเอ๊ะพวกเรามองในเรื่องของการกำหนดอารมณ์อย่างไร นะถ้าเผื่อว่าเราเห็นวิถีนี้ปุ๊บเนี่ยพอเราไปดูในส่วนของที่เขาบอกว่า เดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่เราจะรู้สึกว่ายังไงครับ เดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ เราก็ เราเป็นไงเอ่ย อ่ะคนโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเผื่ออรรถกถาท่านไม่ขยายเราจะบอกว่า เดินอยู่ก็คือเราก็มายกย่างย้ายก็มาดูแบบนี้แล้วเราก็บอกว่านี่คือสติปัฏฐานภาวนา แต่อรรถกถาท่านบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเอ่ยยังละความเป็นสัตว์ไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่สติปัฏฐานภาวนาเพราะว่ายังอยู่กับ สักกายทิฏฐิในการที่เราเดินอยู่เพียงแต่ว่าเราแค่สนใจแทนที่จะส่งออกไปเรากลับมาดูที่ไหนเอ่ย มาดูที่ขา แต่ถามว่ายังเป็นขาเราไหม เป็นนะครับแต่พออรรถกถาขยายว่าไงครับ อรรถกถาขยายให้ว่าไงเอ่ย ว่าการเดินอยู่เนี่ยคัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติตรงนี้เดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่รู้ชัดว่าเดินอยู่ อรรถกถาท่านขยายว่าใครเดิน ใครเดิน การเดินของใครเดินได้ด้วยอะไรถามว่านี่คือการอนุเคราะห์อย่างมากนะครับ ถ้าไม่อนุเคราะห์ตรงนี้ไม่แสดงผลออกมาว่าคนที่เขาปฏิบัติได้เนี่ยเขาจะรู้ว่าไม่ใช่กำหนดแบบนั้นไม่มีใครเดินไม่ใช่การเดินของใคร เดินได้เพราะมีเหตุปัจจัยเพราะว่า จิตนะมีก็คือการแผ่ไปของวายโยธาที่เกิดจาก จิตที่ต้องการจะเดิน นึกออกไหมครับอันนี้คือเป็นผลการปฏิบัติในนามรูปะแล้วก็ปัจจยปริคหายานแต่ถ้าเผื่อว่าผู้ปฏิบัติจะไปกำหนดโดยการเดิน พอเรารู้แล้วล่ะเราฟังธรรมะมาว่าการเดินไม่ใช่อย่างนั้นเราก็บอกว่า ขณะที่เราเดินอยู่ เราจะกำหนดว่าไงเอ่ยไม่ใช่เราเดิน แล้วเดินได้ด้วยอะไร วายโยธาตุแผ่ไปด้วยกิริยาของจิตนะครับแต่ในในความเป็นจริงอย่างที่บอกว่าในการปฏิบัติถ้าเรารู้จักอินทรีย์สังวร เราจะรู้ว่าอย่างที่บอกว่าโดยปกติถ้าทางกายเราอะไรเป็นนิมิตอนุพยัญชนะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือเราก็จะมีขา แล้วก็จะมี ลักษณะของทุกขเวทนาที่เกิดในขาที่เป็นปฏิฆานิมิต หรือสุขเวทนาที่เกิดบริเวณไหนถ้าเราไม่กำหนดแบบนั้นเรามาอยู่กับอาการของกายเราจะเจอวิถีไหน ถ้าผู้รู้อารมณ์ของเราถูกต้องนะครับเป็นกุศลที่มีกำลังที่เรียกว่าอาตาปีผมเลยบอกว่าการปฏิบัติสติปัฏฐานถ้าเราไม่รู้จักคำว่าอาตาปี สติปัฏฐานภาวนาจะเกิดไม่ได้แล้วจะละคำว่าสัตว์ไม่ได้ ดังนั้นก็คือต้องรู้ก่อนว่าอาตาปีคืออะไรและอยู่ที่ไหน มีสถานที่ไหม การภาวนามีสถานที่ไหมครับ ไม่มีแต่ว่ามีฐานไหม พระองค์แสดงฐานไหมฮะ มีนะครับฐานคือที่ตั้งแห่งการเจริญสมถะและ วิปัสสนาแต่ไม่มีสถานที่ว่าอยู่บริเวณไหนของร่างกาย แต่ขณะที่กุศลเกิดขึ้นที่ไหนที่นั่นก็คือคืออะไรครับ คือฐาน เมื่อไหร่ที่อาตาปีเราจะรู้เลยว่าฐานของการภาวนาอยู่ตรงนี้ ขณะที่เราอยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สติเริ่มเป็นประธานเนี่ยขณะที่เราไปกำหนดกายเราจะไม่กำหนดเหมือนกับ ไปเพ่งที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ถามว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ฐานความรู้สึกเนี่ยเรา เราต้องรู้ไหมว่าการเดินเป็นยังไง เวลาเราเดินอยู่เรารู้เราพอรู้อาการเดินได้ไหมฮะโดยที่ไม่ต้องไปเพ่งจ้อง ตอนนี้นั่งอยู่เราต้องเพ่งไหมว่านั่ง อาการอาการเป็นยังไง ก็แค่น้อมกลับเข้ามารู้ที่กายใช่ไหมครับดังนั้นผมเลยบอกว่าการที่อรรถกถาท่านขยายให้ว่าไม่ใช่การเดินของใคร นะครับแล้วก็เดินได้ด้วยด้วยการวายโยธาที่แผ่ไปเนี่ยเป็นผลการปฏิบัตินั้นการปฏิบัติเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราอยู่ที่อาตาปีฐานความรู้สึกแล้วกำหนดได้ถูกกับ กับ สิ่งที่มีอยู่ เมื่อไหร่ที่เรากำหนดที่เราระลึกได้ถูกตรงนั้นก็จะรู้ชัดได้ว่าเป็นเพียงวายโยธา ขณะที่วายโยธาปรากฏที่ฐานความรู้สึกนะครับถามว่าขณะนั้นเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเรา ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่เรา เพราะว่าขณะที่สภาวธรรมปรากฏตรงนั้นน่ะสักกายทิฏฐิหายแล้ว นะครับก็คือพอนามรูปะเกิดขึ้นก็หมายความว่าขณะนั้นละความเป็นสัตว์ได้เพราะมีขันธ์ห้าปรากฏ แล้วเมื่อไหร่ที่เข้าถึงปัจจยปริคหายาเราจะเห็นเหตุปัจจัยของ ของนามและรูปว่าการเดินได้เพราะมีความต้องการของจิตในการที่จะเดิน นะครับดังนั้นก็คือตรงนี้เป็นเรื่องของ ถ้าเผื่อว่าเราแสวงหาอมตะธรรมโดย บุคคลที่เข้าฌานมาแล้วพอออกจากฌานมาแล้วก็คือต้องมากำหนดต้องมาเจริญสติปัฏฐาน พอเจริญสติปัฏฐานเสร็จปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าสมาธิที่เขาเคยเพ่งอารมณ์อย่างเดียวเพ่งได้ไหมเอ่ยไม่ได้แล้วจะต้องตามสติจึงทำให้มีการเปลี่ยนจากสมาธิที่เป็นอารามณูปนิชฌานเป็น ลักขณูปนิชฌาน เมื่อไหร่ที่สมาธิเป็น ได้ได้ปัจจัยนะครับสมาธินั้นก็จะเป็นเหตุให้เกิด ญาณะก็คือนามรูปปริเฉทญาณเกิดขึ้นวายโยธาตุปรากฏ พอวายโยธาตุปรากฏตรงนั้นน่ะละความเป็นสัตว์ได้โดยที่ไม่ต้องพูด ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์เพราะสภาวธรรมปรากฏ นะตรงนั้นก็คือเป็นลักษณะของการกำหนดถูกตาม คล้ายๆกับว่าถ้าเรารู้จักลักษณะของอัตถบัญญัติและสัทธบัญญัติกาย คือที่นั่งอยู่ตรงนี้อาการเป็นยังไงครับ เรารู้อยู่จะอาการอาการแบบนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ไปกำหนด ที่ไหนแต่ถามว่าอาการแบบนี้เนี่ยเรียกว่าอะไร นั่ง ตรงนี้อยู่ในวิถีไหนตถนุวัติกะมโนทวารวิถีแสดงว่าเราลดการปรุงแต่งในมโนทวารสุทธมโนทวารวิถีมาอยู่ ในวิถีที่เป็นตถนุวัติกะในวิถีที่สามและวิถีที่สี่ สำคัญมากนะครับวิถีที่สามวิถีที่สี่ถ้าเราอยู่เป็นทุกทวาร นะครับตรงนั้นเป็นบัญญัติที่ใกล้กับปรมัตถ์ที่สุด ที่สุดนะครับอาศัยแค่สมาธิ ถ้าสมาธิตั้งมั่นจิตถูกเป็นกุศลที่มีกำลัง สภาวธรรมจะปรากฏที่เรียกว่า ปัจจักขยานเข้าถึงปัจจัตตลักษณะโดยไม่มี โดยไม่มีเราเองโดยที่ไม่ต้องไปคิดนะครับหลังจากนั้นอนุมานได้หมดเลยนะ ความรู้ที่เราเรียนมาที่เราจะเรียนต่อในวิปัสสนาญาณขอให้มีสภาพธรรมปรากฏเฉพาะหน้าหลังจากนั้นสิ่งที่เป็นผลการปฏิบัติของอรรถกถาจารย์เนี่ยเราสามารถมาอนุมานจนกระทั่งเราสามารถที่จะ เดิน เดินญาณนะขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ช้านะครับแต่ขอให้มีสภาพธรรมที่เป็นปัจจตลักษณะปรากฏก่อน นะครับอันนี้ก็คือจริงๆในที่เรา ศึกษากันทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ผิดนะครับมันเป็นพยัญชนะถ้าเผื่อว่าเราเข้าใจปุ๊บเราจะเข้าเอาพยัญชนะนั้นมาเข้าถึงได้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นขั้นตอนที่สองนะครับว่า ส่วนปุพกิจเจ็ดข้อเจ็ดข้อจำได้ไหมมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะเจริญสมถะหนึ่งต้องตั้งไว้ใน ศีลครั้งที่แล้วเนาะสองต้อง ไม่มีปริโภทมหาปริโภททั้ง สิบนะครับแล้วต้องเสพคบกับ กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรมีองค์คุณกี่ข้อนะครับ เจ็ดข้อคือ ปิโย
โย
ครุภาวนีภาวนีโยนะฮะและอะไรครับ วัตตาจะวัจนะคโมอะไรคัมภีรันจะตถังกัตตตาและอะไรครับ โย โยจาถาเนนะ นิโยชเยนะครับก็คือในเจ็ดข้อนี้เราก็ไปแสวงหาว่ากัลยาณมิตรมีองค์คุณอะไรบ้างมีความสำคัญนะครับเพราะว่าพระองค์บอกกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของของพรหมจรรย์ อ่าคราวนี้ข้อหนึ่งก็คือตั้งในศีลข้อสอง ตัดปริโภททั้งสิบเราจะย่อยังไงครับปริโภทสิบเนี่ย อะไรอาอานะฮะ อากุ
อาโกลาน
อาอากุลา อากุลาคกรรมอากุลาคกรรมได้เลยครับ อา อาอัจยา อาอาไม่ใช่อานะนะ
อัจยา
อัจยาอา คันอิตนะฮะก็คือถ้าเราคือจริงๆตัวนี้ผมไม่ได้ท่องนะแต่ว่ามันจำได้ละแต่เป็นคำว่าถ้าใครอยากจะจำได้ไม่ลืมเนี่ยให้พยายามไปท่องจะเป็นตัวย่อไว้ก็ได้ในปริโภคนะครับมีมีความจำเป็นเหมือนกันในการที่เราจะสังเกตในในการภาวนาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอันที่สี่ก็คือเป็นเรื่องของจริตเราต้องศึกษาจริตนะครับว่าเราเป็นคนจริตประเภทไหนจะใช้กรรมฐานไหนมาบริหารในเบื้องต้นก่อนก็ได้แล้วก็ไปเจริญในกรรมฐานอื่นก็ได้ ส่วนข้อที่ห้าเรื่องของอาวาสเป็นไงครับ ที่มีโทษสิบแปดอย่างแล้วก็อาวาสที่สมควรนะฮะท่านก็บอกไว้ห้าอย่างแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของปริโภคเล็กน้อย นะซึ่งเราจะต้องตัดตัดปริโภคเล็กน้อยไปเช่นผมยาว นะครับ หนวดหรือว่าเครื่องบริขารต่างๆจีวรยังไม่ย้อมก็ ไปย้อมยังไม่ได้เย็บก็เย็บบาตรหรือว่ามีปัญหานะครับแล้วก็สุดท้ายให้ทำความสะอาด นะกุฏิของตนให้เรียบร้อยนั่นเป็นเรื่องของปุปกิจปุปกิจเจ็ดข้อนะครับหลังจากนั้นมาในส่วนของขั้นขั้นตอนที่สองนะครับเราจะศึกษากันแปดขั้นตอน นะครับก็คือหนึ่งจัดทำองค์กรรมฐานสองวิธีป้องกันอุปสรรคทางใจในขณะที่อุคคหนิมิตยังไม่เกิดมีความสำคัญอยู่นะครับ วิธีการปฏิบัติเมื่ออุคคหนิมิตปรากฏแล้วนะครับแล้วก็วิธีปฏิบัติเมื่อปฏิภาคนิมิตปรากฏ อันที่ห้าก็คือตรงนี้สำคัญคือการเสพสัปปายะเจ็ดเพื่อรักษาปฏิภาคนิมิตนะครับแล้วถ้าเผื่อว่า ปฏิภาคนิมิตยังไม่ปรากฏเนี่ยมีการ เสพสัปปายะยังไม่เข้าฌานเนี่ยให้เจริญอัปปนาโกศลสิบนะครับเพื่อที่จะเข้าปฐมฌานนะครับแล้วก็มีการขยายปฏิภาคนิมิตแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือปฐมฌานเกิดเป็นอย่างไรขั้นตอนที่สามก็คือการฝึก ปฐมฌานกุศลไปก่อน หนึ่งถึงเจ็ด วันเพื่อเป็นบาทของวสีเพื่อฝึกวสีเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นบาทให้ฌาน สูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของขั้นตอนของการที่ให้เข้าถึงฌาน อ่าคราวนี้เรามาดูในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับ ในเรื่องของตัวการขั้นตอนในการบรรลุปฐมฌานมีแปดขั้นตอนที่บอกไปแล้วนะครับหนึ่งจัดเตรียมองค์กรรมฐานนะครับ ตรงนี้เป็นการเพ่ง องค์กรรมฐานนะครับมีบริกรรมนิมิตนะถ้าเราดูข้างบนบนสไลด์ก็ได้นะครับ ชวนะจิตในการเพ่งตรงนี้ต้องบอกแล้วว่าต้องดูให้ดีถามว่าเวลาที่เราเพ่งกรรมฐานโดยส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติจะตายตั้งแต่ตอน ตอนบริกรรมนิมิตเพราะอะไรครับเราไม่สนใจว่าผู้รู้เป็นเอกคตาที่ในมหากุศลจิตแปดหรือเปล่า นึกออกไหมครับดังนั้นขอให้ความสำคัญตรงนี้นิดหนึ่งนะสังเกตดูว่าเครียดไปหรือเปล่า มีความหวังความต้องการมีความด่วนได้มีความเร่งรัดอะไรไหมมีความไม่พอใจความฟุ้งซ่านหรือเปล่าหรือมีความต้องการความสงบสังเกตตรงนี้นะครับหลังจากนั้นพอพอมีการเพ่งแล้วเนี่ยให้ดูว่าต้องเป็นกุศลด้วยนะครับหลังจากนั้นนะป้องกันอุปสรรคทางใจนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมหากุศลแปด ขั้นตอนอ่า ส่วนแล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือเมื่ออุคคานิมิตเกิดขึ้นนะอุคคานิมิตเกิดขึ้นก็คือมีการปฏิบัติเมื่ออุคคานิมิตปรากฏขึ้นนะฮะจะมีวิธีการอีกอีก ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นอพอปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นก็มีวิธีการ นะในการที่จะ ปฏิบัติเมื่อปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ พอได้ปฏิภาคนิมิตหมายความว่าบุคคลนั้นเป็นไงครับปฏิสนธิด้วย สามเหตุนะครับมีปัญญาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องอาศัยบารมีเก่าด้วย แล้วต้องอาศัยอินทรีย์ที่บ่มขึ้นมาด้วย ก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธินะครับแล้วก็ ตอนที่ถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรครับมีปัญญาด้วยเนื่องจากว่าเป็นปีชาญาณในการที่จะรู้ปฏิปทาการดำเนินภาวนาให้เข้าให้ให้เข้าสู่อัปปนา นะตัวนี้ก็คือเป็นปฏิภาคนิมิตก็คือเป็นอุปจารภาวนาคือเฉียดฌานนะครับก็ต้องใช้ปัญญาละ นะเป็นขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้าคือต้องรักษาปฏิภาคนิมิตให้ได้โดยการเสพสัปปายะ เจ็ดนะครับหลังจากนั้นถ้าเผื่อว่ายังไม่ได้ยังเข้าอัปปนาไม่ได้ก็ต้องเจริญอัปปนาโกศลเพิ่มขึ้น เพราะว่าเนื่องจากว่าเสพสัปปายะไม่ไม่เพียงพอที่จะเข้าอัปปนา นะท่านจึงแสดงในเรื่องของอัปปนาโกศลสิบมาให้นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมมหากุศลญาณสามสี่ นะครับส่วนขั้นตอนที่เจ็ดก็คือขยายปฏิภาคนิมิตนะครับก็เป็นมหากุศลญาณสามสี่ นะครับในส่วนตรงนี้ก่อนจะเข้าอัปปนาเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นตทังคะปหาน นะครับส่วนอัปปนาเป็นอะไรครับ วิคัมปนะปหานนะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นขอบเขตของอุปจารสมาธินะครับอัปปนาก็จะเป็น อัปปนาก็จะเป็น อัปปนาสมาธิ นะครับเป็นปริตะสมถะในส่วนตรงนี้นะครับสุดขอบเขตถ้าเข้าอัปปนาเป็น สมถะมหคตะ มหคตะสมถะนะครับส่วนตรงนี้องค์ฌานยังไม่ครบห้าขาดอะไรครับ ตรงนี้ขาดอะไรเอ่ย ก่อนเข้าฌานจะมีองค์ฌานเท่าไหร่ครับก่อนเข้าฌานต้องมี องค์ฌานทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับ ห้าดังนั้นถามว่า ขณะอุปจารภาวนา กับขณะกามาวจระจิตทั่วๆไปถามว่าวิตกก็มีเหมือนกัน แต่ต่างกันไหมเอ่ยระหว่างวิตกที่ในกามาวจระจิตทั่วไปกับวิตกที่ในอุปจารภาวนา มีความต่างกันอยู่คือขอให้รู้ว่าคำว่าองค์ฌานเนี่ยเป็น เป็นสภาพของสภาพธรรมที่มีกำลัง มีกำลังก็คือหมายความว่าเรา พัฒนาให้เป็นองค์ประกอบของ อัปปนา จริงๆฌานทั้งหมดเนี่ยเรียกอัปปนาแต่ว่ายังไม่เข้าถึงความเป็นอัปปนาโดยสมบูรณ์แต่ถ้าวิตกเนี่ยเราตึกใน อารมณ์กรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่งโดยมีการบริกรรม โดยมีการบริกรรมโดยมี วิจารเพิ่มเข้าไปแล้วเกิดปีติ จากปีติ ปีติตรงนี้ต้องเป็นปีติประเภทไหนนะครับที่เราบอกแล้ว ปีติในอุปจารสมาธิตรงนี้ต้องเป็นพระนา พระปิตินะเรายังไม่ได้คุยกันเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเพราะตรงนี้มีองค์ฌานสี่องค์ฌานยังไม่ครบห้าคือวิตกวิจารปีติ สุขนะฮะสุขตรงนี้ก็เกิดขึ้นองค์ฌานยังไม่ครบห้านะครับแล้วก็กิเลสยังไม่ สงบราบคาบนะครับอ่านี้เรามาดูว่า เมื่อจิตพัฒนามาถึงปฐมฌานกุศลเรียกว่าอธิกรรมิกฌานนั่นคือเกิดขณะเดียว นะเกิดขณะเดียวตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าถึงก่อนที่มโนทวาราวชนะจิตตรงนี้ตัดกระแสภวังค์ นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือปริอุนุโคตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมหากุศลโสมนัสญาณะสัมปยุตตจิตสองดวง นึกออกไหมครับจากสี่เหลือสองก็คือตัดอะไรออกไปครับ ตัดอุเบกขาเพราะว่ายังมีกำลังไม่มากแต่เมื่อไหร่ที่เข้าถึงปริอุนุโคเนี่ย ส่วนตรงนี้ต้องเป็นโสมนัสแล้วนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้จะมีสองบุคคลบุคคลที่ หลังจากมโนทวาราวัชนะจิตตัดกระแสภวังค์คุปเฉทะไปตรงนี้เนี่ยจะมีชวนะสี่หรือห้าขณะ คำว่าสี่หรือห้าขณะตรงนี้มีกี่ขณะครับ ปริหนึ่งอุสองนุ สามโคสี่แล้วก็ฌานเนี่ยห้า ชวนะดวงที่ห้าเนี่ยเรียกว่า อัปปนานะก็คือคล้ายๆกับว่า ชวนะดวงที่ห้าเท่านั้นแหละที่เป็นรูปาวจระที่เหลือจะเป็นกามาวจระ นึกออกไหมครับเพราะมีการข้ามโคตรจาก โคตรปุถุชนนะหรือกามาวจระไปเป็นมหคตะ นะเพียงแต่นี้ก็คือเกิดขึ้นขณะเดียวเนื่องจากว่าเป็นวิถีแรกที่ได้อัปปนา นะครับดังนั้นส่วนตรงที่เขาบอกว่าสี่หรือห้าเนี่ยถ้าเป็น ถ้าตรงนี้เป็นมันทะบุคคลหมายความว่ามีปริเข้ามาด้วยคือบริกรรม แต่ถ้าเป็นติขาบุคคลก็คือจะมีชวนะแค่สี่ขณะคือ อุปจาระอนุโลมโคตรภูแล้วก็ฌานจิตเกิดขึ้นนะครับอันนี้ให้เรารู้ไว้ให้เฉย นะครับในส่วนตรงนี้เราจะเห็นว่าการเกิดขึ้นของปฐมฌานเกิดขึ้นแล้วในขั้นตอนที่แปด นะครับจากตทังคปหานจะเป็น วิกัมปนะปหานอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิปริตตะก็จะเป็นมหคตะสมถะองค์ฌานครบหรือยัง ครบแล้วก็คือมีอะไรเพิ่มขึ้นครับ เอกคตานะเป็นการรวมเข้าอัปปนาเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีนึงเรื่องของการเข้าปฐมฌานนะครับในลักษณะที่เกิดขึ้นกิเลสสงบนะตรงนี้อันตรายจากนิวรณ์ราบคาบ นะครับก็คือจะไม่มีนิวรณ์เข้ามาแทรกในขณะที่ปฐมฌานเกิดขึ้นนะครับ อ่าตรงนี้เป็นเรื่องของขั้นตอนการบรรลุปฐมฌานนะในขั้นตอนที่สอง